สวัสดีจ้าทุกคน มาค่ะวันนี้ ทำก๋วยเตี๋ยวกิน เมื่อคืนนี้ปาร์ตี้หนักหน่อย ไปหาพี่สาวที่โลซ่า ดื่ม เมา มาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง อืม อร่อย ไก่น้อยชอบกินอ่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นแบบว่า กรอบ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 เส้นไม่ไม่นิ่มมากค่ะทุกคน เมา เมามา ลูกสาวยังไม่มีใครตื่นนะคะ ลูกสาวบ้านนี้ เอ่อ เอา เพื่อนไปด้วยค่ะเมื่อคืน เพื่อนฝรั่งที่ติดต่อให้ สาวไทยนั่นเลยค่ะ เอาไปคุยดูว่ามันคือหรือเปล่า ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า เอาไปหากลุ่มเมียฝรั่ง แล้วก็ผู้ชายฝรั่งที่เขาได้เมียไทย เอาแกไปคุยดูค่ะ ให้สามีถามแกว่าแกจะเอาจริงไหม ถ้าแบบว่า กลัวทำเอกสารมาแล้ว กลัวผู้ชายถอดใจเพราะว่าเอกสารมันเยอะเนาะ สามีก็อธิบายให้เขาฟังว่า เอกสารมันเยอะนะ อืม มาแล้วค่ะสามี อืม ขอบคุณค่ะ ซื้อขนมมาฝากเมีย แต่น้อยชอบกินขนมอันเนี้ยค่ะ ในอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ปั๊มน้ำมัน เขาทำขาย มันอร่อย มันเนื้อ เนื้อแป้งมันหนึบหนึบหนึบไปได้ไหม เนื้อแป้งมันหนึบหนึบหนึบนะคะทุกคน แต่น้อยก็เลยติดใจ ก็เลยอร่อย สามีไป ออกไปข้างนอกก็เลยให้สามีไปซื้อให้ <laughs> ยิ่งอ้วน นั่นแหละค่ะ ก็เลยเอาเอาแกไป แล้วก็ไปคุยกันว่าเอกสารมันเยอะนะ เธอ จะทำทันเหรอ เธอจะเอาจริงใช่ไหม ถ้าผู้หญิงจ้างคนทำวีซ่าให้แล้วอะ ดูเอกสารให้แล้วอะ ถ้าเธอไม่ทำอะ เธอ ยกเลิกอะ เขาไม่ได้เงินคืนนะ ก็เลยจะพูดแบบนี้แหละค่ะ แกก็ ทำสิ ทำสิ แกก็ว่าแกก็ยังยืนยันคำเดิมว่าแกก็ยังจะทำ ก็จะแต่งงานกับผู้หญิงเนาะ ใส่ตับด้วยค่ะทุกคน อะไรลูกัส อย่ามาเล่นของแม่ ลูกชายดื้อๆเน่ ลูกัส คอมซุปปะปะ ก็เลยสรุปแล้วก็คือก็ต้องเดินต่อค่ะทุกคนเพราะว่า ถ้าเขาไม่ไม่ยกเลิกเราก็ต้องทำเนาะ อาจจะเป็นเนื้อคู่เขาค่ะทุกคน เพราะว่าเขายังไม่เคยเจอกันนะคะเขาคุยกันทางโทรศัพท์ ฝรั่งก็ที่ว่าได้เมียคนไทยเออเมียคนไทยเนาะ ก็บอกแกว่า เธอไม่ลองไป ใช้ชีวิตกับเขาก่อนแล้วค่อยกลับมา จดทะเบียนก็ได้นะ ไก่น้อยก็นึกว่าเขาจะฝีค่ะทุกคน พอกลับมาแล้วไก่น้อยก็ถามเขาค่ะเขาก็ไม่ฝีค่ะเขาแปลว่าเขาตั้งใจแล้ว เขาก็คงจะตั้งใจแล้วแหละค่ะเขาคงจะมั่นใจแล้วแหละค่ะ เลยว่าเออ ถ้ายังแบบว่ามั่นใจก็ ก็จัดเลยค่ะทุกคนจะรออะไร เผื่อเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กันเนาะ อะไรมันก็ไม่แน่ค่ะทุกคนโอ้ยคำใหญ่จังเลย อร่อยมาก หิวค่ะทุกคน สามีก็ช่วยคุยค่ะ ช่วยคุยแล้วก็ ช่วยแกดูเอกสาร เพราะว่าเวลามันแค่สองเดือนกว่ากลัวจะไม่ทันเนาะ แต่ว่าเขาจะไปจดทะเบียนเฉยๆค่ะทุกคน ไปจดทะเบียนกันที่กรุงเทพ พอกลับมาแล้วก็ค่อยมาทำวีซ่าติดตามให้ผู้หญิง เขาก็มีแผนแบบนี้เนาะ เส้นไม่นิ่มมาก อร่อยมาก ทำรอลูกสาวค่ะเดี๋ยวตื่นนอนมาก็จะหิว สองสาว ไก่น้อยกินถั่วงอกดิบนะคะ ไม่ชอบกิน เอาไปลวก คงจะแบบ เอาจริงค่ะทุกคน แต่น้อยก็ดีใจกับผู้หญิงด้วย จะได้มีชีวิตที่ดีเนาะ เพราะว่าพี่เขาก็ น่าสงสารค่ะ สามีคนไทยนอกใจ แล้วก็ อยู่คนเดียวตอนเนี้ยเขาอยู่คนเดียวค่ะ เพราะว่าลูกก็โตหมดแล้ว เราก็อยาก จะมีชีวิตที่ดีเนาะ ทุกคนก็ดิ้นรนอยากมีชีวิตที่ดี แล้วก็ มาทำงานนอกค่ะ อันไหนที่เราพอช่วยได้เราก็ช่วยค่ะทุกคน ไก่น้อยไม่ได้มีแบบว่า อิจฉาใครหรอกค่ะทุกคน ยิ่งอยากให้ได้ดีกันทุกคนค่ะ เมียฝรั่งด้วยกัน อยากได้ มีเงินส่งทางลูกทางเมืองไทยชีวิตที่ดี การเงินที่ดี ถ้าเราได้มาทำงานเมืองนอกก็คงจะดีกว่าเมืองไทยเราค่ะทุกคน เพราะว่าไก่น้อยก็ มาอยู่นี่ก็พอมีเงินส่งให้พ่อแม่ใช้เนาะ ทำบ้านทำช่องก็ ก็โอเคอยู่ค่ะ ถึงไม่ได้รวยเลิศเลอก็ พ่อแม่ก็ไม่ได้อดได้อยากค่ะทุกคน ไก่น้อยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย